แต่ว่าเรื่องอื่นๆก็ต้องเบิ่งต่อต่อไปเนาะพี่น้องเนาะครับ ถ้าเป็นเรื่องที่มันเอ่อมีข้อมูลมีอิหยังที่มันเกิดขึ้นน่าไปเว้าเอาไปเว้าถึงจั่งซี้ครับ มาตรฐานแต่ละวงหางเครื่องจักคนครับลุงโอ้แล้วแต่วงใหญ่วงน้อยเด้อครับ โอ้วงละแต่ละน้อยบ่บ่ได้น้อยเดะครับเป็นเป็นร้อยคนพู้นนะครับ วงแต่ละคนนี่แต่ละวงเป็นร้อยเลยนะครับ อย่างสาวน้อยก็เป็นร้อยพู้นเดะพี่น้องเออร้อยสองร้อยพู้นเดะร้อยคนครับ ระเบียบก็เป็นร้อยคือกัน ระเบียบใจเกินร้อยนี่ก็เป็นร้อยครับ รวมเบิ่งรวมศิลปินอิหยังก็สองร้อยคนสาม สองร้อยขึ้นจั่งซี้นะครับถ้าวงใหญ่เออแต่ว่าถ้าเป็นวงน้อยๆวงที่อย่างเอ่อฟินทอนเอ่อแสงทองฟินแลนด์ก็บ่หลายนะครับประมาณห้าสิบหกสิบคน ศิลปินหางเครื่องเออก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งค่าจ้างก็ระดับสองแสนต้นๆนะครับแสงทองฟินแลนด์แต่ก็เป็นบ่มันบ่เป็นอันนั้นนะครับมันบ่เป็นไอ้หมอลำเรื่องต่อกลอนเนาะมันบ่เป็นลำเรื่องต่อกลอนแต่ว่าถ้าสาวน้อยก็พันร้อยขึ้นแล้วครับเออร้อยขึ้นเบิดวงใหญ่ๆนี่ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงระเบียบวาทะศิลป์นี่เอ่อใจเกินร้อยครับปฐมบันเทิงศิลป์จั่งซี้ครับก็เกือบร้อยพู้นล่ะครับเฉียดร้อยขึ้นรวมศิลปินรวมศิลปินรวมไอ้นักร้องนักร้องนักดนตรีก็สองร้อยอัปขึ้นครับเอ่อแต่ละเทื่อที่ไปแสดงไอ้วงโดยเฉพาะวงใหญ่นะครับปฐมบันเทิงศิลป์ระเบียบสาวน้อยครับใจเกินร้อยคำผุนก็กลางๆครับคำผุนเป็นวงกลางๆคำผุนก็สิลดลงมาจักหน่อยครับคำผุนรวมมิตรนี่ก็สิเป็นวงขนาดกลางๆครับบ่ถือว่าเป็นวงใหญ่ครับแต่รูปแบบการแสดงเครื่องเสียงดีครับคำผุนรวมมิตรเป็นวงกลางๆถ้าวงใหญ่จริงๆตอนนี้ก็สิประมาณนี้แหละครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงระเบียบวาทะศิลป์ใจเกินร้อยเออรัตนศิลป์เออรัตนศิลป์อีกวงหนึ่งแต่ว่าเป็นวงที่บ่ค่อยสร้างกระแสครับปฐมบันเทิงศิลป์จั่งซี้ครับเสียงอีสานเออถ้าวงใหญ่ๆที่เอ่ยถึงแล้วรู้จักเลยอะนะครับเอาวงอื่นก็วงเกิดใหม่อย่างเอ่อหมอลำอุบลครับขวัญใจเพชรอุบลสิเกิดใหม่ครับอยู่ที่อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีเป็นหมอลำอุบลวงเดียวมั้งครับช่วงนี้แต่เก่านี่รุ่งเรืองแรงแต่สายอุบลสายแถวนี้โซนนี้ครับแต่ว่าหลังๆนี่คือหมอลำอุบลก็ค่อยๆหายไปบ่ค่อยมีหมอลำอุบลเข้ามาก็สิเป็นหมอลำอยู่ทางโซนลานโซนสารคามขอนแก่นเอ่อกาฬสินธุ์จั่งซี้ครับเออมันก็สิไปอยู่ทางพู้นแต่หมอลำทางอุบลเบิดไปเลยบ่มีหมอลำอุบลแต่ว่าก็สิมีวงอื่นมาตีตลาดครับมีมาตีตลาดโซนนี้ครับอีสานใต้ถ้าเห็นชัดๆก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับนี่มามาตีมีมาตีตลาดไอ้หมอลำอีสานใต้เลย เอ่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่มาตีตลาด บ่ครับ เอ่อเพิ่นเอาอุ๋งอิ๋งเข้ามาจั่งซี้ครับเอาอุ๋งอิ๋งเข้ามาเอา เอ่อออมแอมครับหมอแหลมออมแอมคนไสคนอุบลครับอุ๋งอิ๋งคนศรีสะเกษอืมฉะนั้น มันก็เป็นถ้ามาทางโซนอีสานใต้มื้อใดครับหมอลำนี่ครับ แล้วก็สิมีได้การต้อนรับอย่างหนาแน่น คือเป็นแห่งหนึ่งเป็น เป็นสาขาที่สองของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ว่าได้ครับจังหวัดศรีสะเกษนี่ คนเบิ่งหลาย คนคนต้องการเบิ่ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพราะว่าเขาเขาเล็งตลาดทางพี่นะพี่น้องเอออาจสิเป็น ความฉลาดของบอสโจนำครับที่มาเปิดตลาดทางโซนอีสานใต้ ครับ ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ทาง YouTube YouTube เด้อครับเออ YouTube ของลุงศักดิ์มักม่วนครับ ถ้าผู้ใดเข้ามาอยู่ใน ใน Facebook ก็น่าสิงงจักหน่อย เออเว้ากับไผสิว่าเนาะครับ อืม ก็เป็นความฉลาดของบอสโจครับ ที่เพิ่นเพิ่นมาตีตลาดทางนี้ครับ มีออมแอมมีอุ๋งอิ๋งเข้ามาจั่งซี้ ส่วนหลายแล้วก็คอนเทนต์ การโชว์สมัยฤดูกาลที่ผ่านมาของของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิเน้นทาง เอ่อออกทางอีสานใต้ครับ มีการเติมนะครับ มีโชว์การเติมนี่เห็นบ่ครับ ตอนช่วงที่ เอ่อน้องก้อยยังบ่ลงเนาะครับก็สิมีโชว์วัฒนธรรมการเติมโชว์วัฒนธรรมทางอีสานใต้ อ่าส่วนหลายสิสิเป็นโชว์ทางอีสานใต้เพิ่นต้องการตีตลาดทางอีสานใต้นะครับ ตั้งแต่รับอุ๋งอิ๋งเข้ามาพี่ล่ะพี่น้องนะครับ ตั้งแต่รับน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาเป็นศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ช่วงรับน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามานะครับเอ่อช่วงที่น้องอุ๋งอิ๋งเนาะ